โอ้ยหยกก็มาด้วยไปไหนก็ไปด้วยนี่โอ้ย ไปกลับบ้านทีนี้ไม่ต้อง ไหนๆก็มาล้างทีเดียวให้เสร็จไปเลย อาทิตย์หน้าไม่ต้องมาอีก นี่ครับวันนี้ทีมงานเรา ทำงานครับมาซื้อของอะไร นี่ร้านอุปกรณ์ก่อสร้าง วันนี้จะไปยิงฝ้าที่บ้าน หลังจากโดนฝน นกพิราบเข้าแมวเข้านี่มาซื้อแผ่น ไปยิงเองทำเองกับทีมงานหาปลาเนี่ยครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นวันเสาร์แดดกำลังดี ตอนนี้มาซื้ออุปกรณ์ก่อน ครับเซียนบุญนี่ครับเซียนหาปลา แต่วันนี้เราจะไปทำก่อสร้าง ทีมงานเราขับไปมันกระแทกหักไหมนี่หรือไม่
ไม่หักไม่ค่อยหักถ้า4 มิลเอาไปไม่ได้หัก
เหรอ ไปงั้นกลับ บ้านลงมือทำเอง กับทีมงาน โอ้ยหยกก็มาด้วยไปไหนก็ไปด้วยนี่โอ้ย ไปกลับบ้านทีนี้ไม่ต้อง ทำงานต่อที่บ้านโอเคไหม เลี้ยวผิดเหรอหรือยังไง ไป โอ้ยผ่านทุ่งนาข้าวเขียวขจี ข้าวสวยมากครับนี่โอ้โห
ข้าวดำเหรอ
หวานเนี่ยข้าวหวานนั่นนี่
มันเป็นจุกเป็นจุกไม่ใช่เขาซ่อมเหมือนเนี่ยตรงเนี้ย
ซ่อมเอง
อ๋อซ่อมมันไม่ขึ้น
ค่อนข้างสวยเลยวันนี้ อากาศดีข้าวสวย นี่ฝั่งนี้ห้องยักษ์เน่งนี่ เนี่ย
อันนี้เขาจะหนึ่งไม่ใช่เหรอ
นี่ฝั่งนี้ห้องยักษ์เน่ง ติดคลองเลยนี่ฝั่งนี้นี่ ข้าวยักษ์เน่ง ทำเองหวานเองคนเดียว ถึงบ้านแล้วครับ ทีมงาน ช่างบุญเตรียมของลง นี่ยิงฝ้าแผ่นเดียว เราจะเข้าไปยิงยังไงนี่แหละคือปัญหา นี่ เราจะไปยิงด้านในนู่น เพราะนกพิราบกับแมวจะเข้า จะเข้าไปยิงยังไงสำคัญ
มีประแจเบอร์ 10ไหม
เบอร์ 10เหรอโอ้มีเปล่า ตอนนี้เปลี่ยนลูกลอยก่อนลูกลอยน้ำเสีย อันนี้หยุดหาปลา ทำบ้านก่อน ลูกลอย นี่
เอาไปนั้นนะ
เรียบร้อยเปลี่ยนลูกลอยเสร็จเรียบร้อย ต่อไปคืองานยากเราเนี่ยต้องถอดกระเบื้องออกเพื่อจะยิงฝ้า คนเข้าไปยิงไม่ได้ถอด ฝ้าตัวนี้ออกกระเบื้องตัวนี้ออก แล้วค่อยโผล่เข้าไปยิงฝ้าด้านบน ถอดเสื้อแล้วหาปลาแล้ว
ขอเดิมไหม
เขาเปลี่ยนทรง
เปลี่ยนให้ลงไปแนวนู้นเลย แล้วก็ใส่ราวของรถ
เราบอกมันทำตรงนั้นนะมันแย่ไม่ทำ
รางเท่าไหร่600มันไหล
อ๋อตอนนี้ก่อนปิดนี่เราไม่ต้องถอดมันปิดนี่กับปิดนู่นไม่เข้า
ปิดหัวสุดท้ายเลยเนี่ยปิดนี่เลย
ปิดนี่
ไปเอา
หูตรงๆเลย
เนี่ยปิดหัวนี่เลย อะไรเข้าไม่ได้แล้วปิดฝั่งนู้นด้วย
ออกมาเบิงออกมาเบิงปิดนี่ปิดนู่น
แมวมันมุดคอได้ป่ะ
มันเข้าไม่ได้ ปิดฝั่งนี้ฝั่งนู้นเข้าไม่ได้แล้ว เดี๋ยวก็เว้าตามมาเลยเว้าลงร่องกระเบื้องเลย เนี่ย ปิดนี่เลย
ปิดนี่ก็ได้นี่
ปิดนี่เลย
ปิดนี่แล้วก็ปิดฝั่งโน้นสองที่
ใช่สองฝั่งเลยแล้วก็ไล่ดูข้างหน้าอันไหนมีช่อง จบเลย
เอาออกมาดูสิ เนี่ย ให้มาดูสิ
นี่
ปิดนี่กับปิดโน่น
ใช่เดี๋ยวผมจะร่นต้นกระเบื้องมาเสมอนี่เลยแล้วก็ยิงแล้วก็แผ่นได้เลย
เอาทำเลย เปลี่ยนแบบนี้แหละ
ใช่ แน่นอนอย่างเงี้ย
ปิดนี่แล้วก็มาปิดฝั่งโน้น
เพราะว่า ไอ้ตรงแคบๆนั้นเสือกร่วงอีกข้างในหน่อยแผ่นต่อไปน่ะ แคบไปเลย
เจาะเพื่อยิงน็อตเราไม่ต้องเชื่อม ผ่าเหล็กก่อนแล้วก็ยิงน็อตสกรูเข้าเลย ตอนนี้เราก็จะปิดแผ่น กันนกพิราบกับแมวเข้านะครับพี่น้องครับนี่ ฝ้ายิงไม่ได้เราปิดด้านนอกเลย เข้าไปยิงไม่ได้มันติด มันแคบเกินไป ที่มนุษย์จะมุดเข้าไปได้ ยิงปิดด้านนอกเลย นี่ยิงปิดมุมนี้เลยฝั่งนี้แล้วก็ ฝั่งตรงข้ามอีกเพราะมันแคบ เข้าไปยิงไม่ได้ ยิงปิดเลย เพราะตรงนี้อยู่กลางทุ่งนานกพิราบค่อนข้างจะเยอะ เวลาเราไม่อยู่บ้านมาทีนึงเต็มบ้านเลย ไม่เพราะเลยหลังบ้านตรงนี้ไปก็จะเป็นทุ่งนา ทั้งสองฝั่งเป็นทุ่งนาหมดเลย ที่พักอาศัยแหล่งอาหาร อย่างดีเลย เราก็จะเป็นต้องปิด ไม่นกเข้า นี่เรียบร้อย ฝั่งนี้เสร็จก็จะไปยิงอีกฝั่งหนึ่ง หลังจากที่เราทำงานเสร็จเราก็จะไป ทำต้มขาหมูเยอรมันกินกันครับพี่น้องครับ หรือไม่รู้เมนูอะไร ไปดูอีกทีหนึ่ง เรียบร้อย
โอ้ โอ้
หาอะไรขนาดนั้น
มันเหนียวแล้วมีดมันคม
มีดก็ดึงยาวเกินมีด เราปิดซิลิโคนให้เรียบร้อย ให้ดูมืออาชีพหน่อย ไม่เหลือช่องแม้แต่มดจะปวกเข้าได้เราปิดให้หมด ฟ้าบ โอ้โห
อันนี้เข้าไม่ได้หรอก
อืม
เดี๋ยวยิงนอกอัดเข้าไปอีก
เนี่ย นี่เรียบร้อยฝั่งนี้เหลือแต่ สีรอยเปอะปะศิลปะเราจะเอาอะไรมาปิดแล้วสีมาปิดอีกทีนึงครับพี่น้องครับนี่ กันนกกัน แมวเข้าไป ใต้ชายคาบ้านนี่ครับนี่ แล้วก็อีกด้านหลังบ้านฝั่งนี้เราจะปิดสองฝั่ง
ฝั่งนี้รูใหญ่กว่าฝั่งนู้นอีกนะ
เหรอ
แผ่นสองเนี่ยตกลงมาลุหมดเลย
วันนี้ยังไม่นี่ยังห่างเลยวุ้นเนี่ยตรงที่แม่ในซอกนะเนี่ย
ตรงนู้นนะข้างนอกนู้นนะ
ไม่รู้มีช่องไหนมั่งที่แมวเข้าได้อะ
ตรงนู้นมี
ก็นั่นสิ
ปิดบาน
แมวเข้านกเข้า เราจะปิดฝั่งนี้เหมือนฝั่งข้างหน้า ผู้เชี่ยวชาญร้อนมากหาปลาก็ถอดเสื้อ ทำงานก็ถอดเสื้อ วัดแล้วก็ไปตัด แผ่นฝ้ามาปิด เหลือตัดเหล็กอีกท่อนหนึ่ง จะไปยิงใส่ฝ้า
จริงๆวันวันเจอ พรุ่งนี้จะตามหา ได้ที่ไหน นี่ตามได้ทุกที่เลยครับ พรุ่งนี้จะตามหาคนอย่างเธอได้ที่ไหน
ไป ช่างบุญปีนแล้วครับ อากาศแดดแดดร้อนๆ ยิงแผ่นนี้เสร็จก็คือจบงานครับพี่น้องครับเนี่ย งานง่ายๆวันนี้ จะเสร็จแล้วครับพี่น้องครับ ท้องฟ้าโปร่งโอ้โห สวยงามนกก็บินสบาย จะมาเข้าบ้านแล้วกัน ช่างวุ้นจะเสร็จงานแล้วพี่น้องครับนี่ ช่างวุ้นกำลังขึ้นไป เช็คความเรียบร้อยด้านบน มันจะมีช่องไหนมั่งที่มันรั่วมันมีรู ที่นกหรือแมวจะเข้าได้ ปีนขึ้นไปดูข้างบนเลย รอบๆบ้านเลย เช็คงานให้เรียบร้อยก่อนปิดงาน นี่พอติดฝ้าเสร็จทีมงานก็มาล้างแอร์ต่อ ทีมงานช่างแซม ของพระอุดม เลยล้างตัวเดียวพอ <laughs> ไม่ไหว ทำทีเดียววันเดียวเลย แต่ตัวนี้เอาไว้ก่อนยังทำงานอยู่ ที่ต่อไปค่อย มาล้าง ยิงฝ้าเสร็จช่างวุ้นแล้วก็ช่างแซม กับช่างเอล้างแอ ในหมู่บ้านอลิสลาเนี่ยครับนี่ทีมงานนี้เสร็จแล้วนอน ไม่ไรเราเอาลง YouTube เลยนี่ ทีมงานช่างเอ ล้างตัวเดียวก่อนวันนี้ หมดแรงช่างมาบอกมาหมดแรงแล้ว เราก็หมดแรงเหมือนกันร้อน PPS Service นี่ ทีมงานคุณภาพ ไปพักก่อนรบกวนช่าง เรามาอยู่ข้างนอกก่อนแล้วกัน ช่างเปลี่ยนใจแล้วล้างทั้งสองตัวเลย เพราะมันไม่ได้เปื้อนมาก ไหนๆก็มาล้างทีเดียวให้เสร็จไปเลย อาทิตย์หน้าไม่ต้องมาอีก เพราะไม่ได้เปื้อนมากเท่าไหร่ พอได้เอาเครื่องมาแล้วก็ ทำทีเดียวให้เสร็จ ไม่ต้องรออาทิตย์หน้า เอา ล้างสรุปล้างทั้งสองตัวเลย ไหนๆก็มาแล้ว ทีเดียว อะไร ไปครับหลังจากเสร็จแอร์นี่ก็คงเรียบร้อย วิดีโอนี้ก็คงมีประมาณนี้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวไว้เจอกันโอกาสหน้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ในช่องนิยม ชมทุ่งนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราไปหาทำอะไรกินกัน หรืออาจจะเป็น ขาหมูเยอรมันครับพี่น้องครับไปแล้วครับสวัสดีครับ